สี่หมื่นครับ
กับพี่เจี๊ยบนะพี่นีน่า
ครับแล้วก็พี่นีเน่ด้วย
เอ่อก็รวมทั้งหมดแล้วสี่หมื่นบาท
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ อ๋อมีแผลแตกด้วยนี่แตกยกไหน
น่าจะยกสี่ครับ
อ๋อ ไปโดนศอกใช่ไหมจังหวะจังหวะแตกเนี่ยมันมันเกิดจากยังไง มันเราเข้าไปยังไง
จะไปรวบครับแต่ว่าโดนเขาตั้งขึ้นมา
อ๋อ
เย็บต้องเย็บ
เออ โอ้วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ฟอร์มการชกวันนี้เราพอใจมากน้อยแค่ไหน
ไม่เท่าไหร่ครับ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
เพราะว่าหยุดไปสองเดือนครับ ไป
อ๋อ
รอมฎอนครับ แล้วก็หยุดมา
อ๋อ
ร่างกายมันไม่
ทางพิธีทางศาสนานะ ก่อนก่อนก่อนที่จะหยุดเนี่ยชนะกี่ครั้ง
อ่า
เนี่ยไฟต์ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่หกเลยเหรอ ได้อะไรวันนี้ได้อะไรยังไงบ้าง
วันนี้ก็ได้เหลี่ยมครับ
มีได้เหลี่ยมได้ทรงนะ
เกี่ยว
ออกแข้ง
ร้อนนิดนึงครับเกี่ยวกันไหมกับเราได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์เนี่ยวันนี้ที่ทำให้เราชนะรู้ว่าเกี่ยวไหม
ซ้ายขวาเลย
อันนี้ไม่ไม่ทราบนะครับน่าจะน่าจะเกี่ยว
อืม มีส่วนนิดนึง
ครับ
เห็นว่ามาแทนทั้งคู่นี่ ได้เตรียมตัวยังไง
ตอนแรก มีรายการขึ้นฝั่งนี้โลในวันที่สิบสามครับ แต่ว่าเขาเลื่อนมา
เออเออ
เขาเลื่อนมาวันวันที่แปดเนี่ยครับ
อ๋อก็ก็มาชกวันนี้เลย
เลื่อนมาอาทิตย์หนึ่งแบบนี้มันดีกว่าหรือไม่ดีหรือยังไง
มันก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าทำน้ำหนักไม่ทันครับ
อืม
ทำน้ำหนักแค่สองวัน
มาปล่อยๆอะนะเราเสียเปรียบรูปร่าง
ครับ
แต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือเงินเดือนออกไว
มี
ครับ
มีตรงไหนบ้างที่ที่เราหนักใจหรือว่าเราไปโดนอาวุธคู่ต่อสู้ที่ที่เราเรากังวลกังวล
อืมโชคดี
วันนี้ถอยเยอะไปหน่อยครับ
มี ถอยนะเออถอยทั้งโอ้โหถอยถอยถอยตลอดเลยเนาะแต่ว่ามันได้อาวุธไงถอยแต่ว่าได้อาวุธ
ครับ ครับ ครับ
มีไหมโดนเตะก้านคอเห็นหลายทีแล้ว ที่คู่ชกเขาเขา
มาลองคิดดิ
เขากะก้านคอเราอะ
ครับ
โดนไหมโดนไหม
โดนโดนครับโดน
โดนทำไมถึงไม่ไม่ลงเพราะอะไร หรือว่ามันมันซ้อมมาดี
ซ้อมมาดีครับซ้อมมาดี
แล้วก็เขาก็เตะแบบมันมันเหมือนกับว่ายังไม่เต็มแข้งเท่าไหร่ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาก็เตะหนักมา
อ๋อ
แต่ว่าทนทน
ครับผมโอ้บุญกลวันนี้ทำเสร็จนะพิกัดไหนที่คิดว่าชกได้ดีที่สุดอะ
สิบห้าสิบหกครับ
ร้อยสิบห้าสิบหกนี้ประมาณนี้นะ
อืมเมื่อ เมื่อกี้เสี่ยเนาเรียกไปคุยว่าอะไรครับ
เซเนาย้ายต่อยมวยรอบครับ
อ่าต่อไปนะ
พิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
ลง ลงล็อกวันที่ไหนครับ
ยังไม่ทราบครับ แต่ว่าวันที่เจ็ดเริ่มวันที่เจ็ดมวยรอบ
อืม
เดือนหน้า
พิกัดเท่าไหร่ที่ชกไม่รอบ
ไม่รู้เหมือนกัน
ร้อยสิบเก้าร้อยสิบเก้าป่ะ
มันจะต้องจับฉลากกัน
น่าจะสิบเจ็ดไหมครับไม่รู้
ฮะ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
แปดคน
ร้อยสิบเก้าร้อยสิบเจ็ด
ถ้าถ้าสิบเก้าไม่น่าได้นะใช่ไหม
สิบเก้าไม่น่ามันใหญ่ครับ
มันใหญ่เลย
สิบเจ็ดได้ไหม
สิบเจ็ดได้เยอะ
สิบเจ็ดได้ไหม อ๋อวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบเจ็ดครับ
อ๋อพอดีเลยพอดีพิกัด
เพราะถ้าจำไม่ผิดเขาจะให้ชกรอบแรกร้อยสิบเจ็ดแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ครับน้ำหนัก
อ่า ไปเรื่อยๆใช่ไหม อ่า
แต่เป็นมวยรอบร้อยสิบเก้าถ้าจำไม่ผิด
ดีใจไหมล่ะได้ชกไปรอบ
ดีใจครับ ขอบคุณเสี่ยน้องครับ
เอออ้าวบอกให้เลยอ้าวขอบคุณใครอีกเอาบอกให้เลย
วันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยน้องเสี่ยโบ๊ทแล้วก็บังหลงแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนครับแล้ว
เออ อืม อ่า
ทุกคนทางบ้านที่มาเชียร์และที่บ้านครับ
อ๋อ เอาเอาเอาอ่าเอายินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ยินดีนะครับ